ข้าเจ้าม่วนแต้จะปามาแอ่วพระราชวังแวร์ซายเจ้า พระรูปทรงม้าหน้าลานพระราชวังแวร์ซายนี้เป็นต้นแบบของพระรูปทรงม้าหน้าพระที่นั่งอนันตสมาคม ต่างกันตรงที่ม้ายกขาหน้าขึ้นสองข้างเจ้า พระราชวังแวร์ซายมีพื้นที่ แปดร้อย เฮกเตอร์ แบ่งออกเป็น ห้า ส่วน การตกแต่งสวนเป็นฝีมือของเรโนบาตนักแต่งสวนชื่อก้องโลก เตียวไปผ่อความงามของพระราชวังแวร์ซายถือว่าเป็นพระราชวังใหญ่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ เห็นรูปพระอาทิตย์คือสัญลักษณ์ของพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ เจ้า เข้ามาตังในพระราชวังแล้วเดี๋ยวจะเตียวขึ้นไปจั๊นบนนะเจ้าไปผ่อความงาม ส่วนตรงนี้เปิ้นกั้นบ่หื้อเข้าไปคือเป็นส่วนตี้ราชาภิเษกของพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ และพระนางอังโตเนต ต่อไปจะเป็นห้องโถโล่งเพื่อที่จะพาหื้อเข้าไปผ่อแหมเจ็ดร้อยห้องแต่จะบ่เปิดครบทุกห้องหื้อได้ผ่อนะเจ้า มีจิตรกรรมฝาผนังและภาพสีน้ำมันที่ทรงคุณค่า ตึง หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ภาพ ภาพวาดสีน้ำมันพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ เจ้า ต่อมาที่เป็นไฮไลท์ของพระราชวังแวร์ซายคือห้องกระจก สิบเจ็ด บานใหญ่ เป็นฝีมือการตกแต่งของพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ และเป็นที่มาของคำว่าการตกแต่งแบบสไตล์หลุยส์ ยังมีรูปปั้นเทพีไดอาน่ากะกวางที่สูงเต้าคน ภาพสีน้ำมันที่ทรงคุณค่าคือภาพหญิงคณิกาใช้ผมทำความสะอาดเท้าพระเยซูเจ้า ต่อมาเป็นห้องที่ใจ๊ทำสัญญาสงบศึกกับเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งห้องนี้นะเจ้า เยี่ยมชมผ่อความงามในพระราชวังแวร์ซายแล้ว โชคดีมีสุขเจ้า